สวัสดีครับผมก็ตูน Outdoor Life Shop นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกว่านี่สองเจ็ดศูนย์เข้ามาแล้วนะครับ เต็นท์ที่ทุกคนรอคอยที่ขาดตลาดไปก็ร่วมครึ่งปี นะนะครับและตอนนี้มันเข้ามาแล้วที่ร้าน Outdoor Life Shop อยุธยานะครับ ก็เต็นท์ตัวนี้ก็ เหมือนแบบว่าเป็นเต็นท์ฮิตนะครับ ก็ ความกว้างความยาวสองเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรเจ็ดสิบความสูงของมันเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับก็ยืนได้เลยตัวนี้นะก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะครับที่ร้าน Outdoor Life Shop อยุธยา Cross Dome สองเจ็ดศูนย์ Coleman ครับผม อย่างวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ